สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นกางเกงยีนหญิงแต่งขาดนะคะ เป็นงานเมกาล็อต SP ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโล ราคา 5,500 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ 95-100 ตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ 55 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นหมวดกางเกงยีนผู้หญิงแต่งขาดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแต่งขาดงาน USA ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีรูปแบบประมาณไหนบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นกางเกงยีนหญิงนะคะลูกค้าจ๋าแต่งขาดทุกตัว แต่เป็นแต่งขาดที่ตั้งใจขาดนะคะลูกค้าจ๋าไม่ใช่ขาดแบบไปนั่งเกี่ยวอะไรแล้วขาดนะ
อ่า
เป็นขาดแบบตั้งใจขาดเป็นขาดเดิมๆขาดมาตั้งแต่โรงงานนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าขาดเล็กขาด ทั้งไอขาดแบบทั้งขาแบบนี้ก็มีมานะคะด้านหน้าแบบนี้แบบตั้งแต่ด้านบนตรงช่วงต้นขาถึงด้านล่างอย่างนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นขาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มีมานะคะ
ใช่ค่ะขาดตรงชายขาขาดตรงหัวเข่าขาดข้างหน้าข้างหลังนะคะ มีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นขาดที่แบบมาตั้งใจนะคะ ใครที่สนใจนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ
โอนาวีค่ะ
5,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ 5,500 บาทเท่านั้น ต้นทุน 55 บาท ขายแบบเอาเลยเอาไว้นะ
ใช่จ้ะ
ตัวละ 100 150 199นะคะลูกค้าจ๋าได้หลากหลายราคานะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ตัวละร้อยได้เลยจ้ะ ได้ค่ะได้ ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะแล้วกางเกงเป็นหมวดกางเกงยีนนะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้ทุกงานทุกแบบทุกงานทุกช่วงเลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าผู้หญิงทุกคนทุกท่านนะคะก็จะมีแบบกางเกงยีนติดบ้านอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าก็คือซื้อมีไว้ติดบ้านก็คือไม่เอาแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นแบบแต่งขาดเนาะก็จะออกแนวแบบแฟชั่นนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
ใช่จ้ะ
ตัวนี้มีทั้งเป็นสีแตกต่างมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสีขาวสีดำสีครีมนะคะ
อ่ะ
เห็นแวบๆมีสี อิฐด้วยนะคะลูกค้าจ๋าตัวหนึ่งแต่ยังคงเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะและยังคงเป็นแต่งขาดค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแต่งขาที่ปลายขาก็มีนะคะลูกค้าขาส่วนเรื่องของทรงขาก็มีค่ะมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะอาจจะมีเป็นขามาขาบามีติดมานะคะ
ใช่ค่ะเป็นขาโดขาเดฟเนาะมีติดมาหมดในกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าแต่ที่แน่ๆเลยเน้นเป็นแต่งขาดค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์นะคะก็คะเลย
ใช่จ้ะ
S M L ค่ะลูกค้าค่ะคะมาในนี้นะคะแต่ว่าประมาณ XL ไม่มีนะประมาณ
ใช่จ้ะ
S M L นะคะไซส์อยู่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าแบรนด์เยอะนะ
ฮอลิเตอร์ค่ะ ใช่จ้ะ
พี่ก็เจอเป็น American Eagle นะคะเป็น Hollister
เป็นโอนาวีมีมา
เป็น Gap นะคะ
อ่า
Old Navy นะคะลูกค้าจ๋าป้าหลากหลาย
ใช่จ้ะ
แบรนด์ส่วนใหญ่ก็เป็นฝั่งทางอเมริกานะคะ Old Navy ค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ก็จะเป็นโซนทางบ้านเขามีคละมาในนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็ไม่ได้การันตีนะคะว่ากระสอบนี้มีแบรนด์ตัวนี้มาเยอะกระสอบหน้าอาจจะมีเป็นตัวนี้มาน้อยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่กระสอบเนาะแต่ว่าตัวนี้สวยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
ใช่จ้ะ
A เลยมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 45% ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอ แต่ค่อนข้างสะอาดนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ผ้าค่อนข้างสะอาด ลูกค้าเอาไปสามารถสะบัดสะบัดแขวนขายได้เลยแต่ถ้าใครแบบว่าอยากให้เรียบๆอยากให้เนียบๆเอาไปรีดก่อนค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปรีดนิดนึงขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
สวยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ผ้าใหม่สะอาดมากเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าท่านใดที่แบบไม่สะดวกในการที่แบบเอาไปรีดก่อนก็แขวนขายได้เลยอย่างที่พี่จะแจ้งนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนอยู่ที่55 บาทลูกค้าสามารถทำราคาได้หลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวละ100ตัวละ150นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้ขึ้นอยู่กับฐานของลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้น้ำเจอเป็นซาร่าไปอีกแล้วนะคะลูกค้าจับเป็นซาร่ามาอีกแล้วนะคะ
อ่า
แบรนด์หลากหลายกันเลยทีเดียว ชอบจังเลยอ่ะทำไมเขาดูสะอาดจังนะคะลูกค้าจ๋าทำไมเขาดูสะอาดจังสวยแทบทุกตัวเลยอุ้ยว่าบอกว่าไม่มี
ใช่ค่ะ
XL นี่ค่ะไซส์ XL มาแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
อาจจะมีคละๆมาบ้าง
ไซส์ XL ก็มีมาเหมือนกันใช่ค่ะก็คะมาในนี้นะคะแต่ชอบความสะอาดนะ
ใช่แล้วจ้ะ ใช่ค่ะ
ใหม่สะอาดค่อนข้างสะอาดเลย
สะอาดมากเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะบานาน่าค่ะ แล้วแบรนด์ก็เยอะด้วยและทรงก็ดีค่ะ
ใช่
ลูกค้าจ๋าดูค่ะ ทรงคะมาเลยนะคะ ขาเล็กขาน้อยค่ะ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ ขาบานนะคะลูกค้าขาดงขาเดรสนะคะ มีมาหมดนะคะป๊าดสีชมพูนี้ทำไมสวยจัง
อุ้ยสวย
ดูค่ะ แต่งตรงชายด้วยค่ะ ตรงชายเป็นแฟชั่นมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงยีนผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกไอทุกช่วงอายุวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น คุณน้องคุณหนูนะคะนักเรียนนักศึกษานะคะไปทำงานกลุ่มแม่บ้านหรือว่าจะซื้อไปหารกันกับกลุ่มเพื่อนๆก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ คุ้มจริงๆค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงยีนแต่งขาดนะคะลูกค้าจ๋าขาดทุกตัวจริงๆ ขาดเข่าขาดเล็กขาดน้อยขาดมาหมดค่ะลูกค้าจ๋า
Forever 21จ้ะ
ซื้อ4กระสอบมีส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้สินค้ามีไม่เยอะนะ
ใช่แล้วค่ะ
สามารถเช็คสต็อกสินค้ากับพนักงานขายอีกทีหนึ่งได้นะคะ Eagle มาอีกแล้วค่ะ
อ่า
American Eagle ค่ะแบรนด์เยอะมาก
ใช่ค่ะ
แบรนด์ทางอเมริกาใครเล่นงานแบรนด์ทางอเมริกาเยอะมากค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นแบรนด์ของบ้านเขาที่แบบทางพวกเราไม่รู้จักก็ต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ามีแบรนด์มาเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะสวยๆยั่วๆเลยนะคะ เรื่องสีสันก็มีมาหมดค่ะ สีเข้มสีอ่อนเราก็มีมานะคะ แต่ที่แน่ๆเลยคือเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้ายีนทุกตัวนะคะ แต่ว่าสวยอ่ะ
ใช่จ้ะ
ทำไมชอบจังดูค่ะอุ้ยน่ารักลูกค้า อันนี้น่ารักมากนะคะ นอกจากแต่งขาแล้วยังมีดอกไม้ติดมาให้ด้วยนะคะ
อุ๊ยน่ารักจัง
น่ารักมากนะคะ เอ้าทรงแบบทรงขาบานอะทรงขาใหญ่อะทรงขาใหญ่แบบนี้ก็มีมา
ทรงลุงทรงขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะ
น่าจะเป็นแบบไซส์ประมาณไซส์พี่นะคะ
อ่า
ทรงแบบขาใหญ่ๆนะคะสวยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าก็มีคละมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องไซส์นะคะตั้งแต่ S M L นะคะอาจจะมี XL ปนมาบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะมีปนๆมาเนาะอ่ะสวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย 5,500 บาทเท่านั้น เน้นย้ำอีกรอบ 5,500 บาทเท่านั้นจำนวนตัวประมาณ 95-100 ตัว
คอลิเตอร์จ้ะ
ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 55 บาทค่ะลูกค้าจ๋าใครสนใจอยากเห็นสินค้าจริงสามารถเข้ามาดูที่โกดังได้นะคะเราเปิดทุกวันเลยค่ะลูกค้าจ๋าตั้งแต่9โมงเช้าปิด5โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
มีพักเที่ยง1ชั่วโมงนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะ
H&M ค่ะ
สามารถให้เราทำการจัดส่งให้ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าทางบริษัทเรามีบริการขนส่งนะคะ จะใช้เป็นขนส่งเอกชนนะคะ ค่าขนส่งเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้าจ๋า
XS ค่ะ
ลูกค้ารอสินค้าตั้งแต่หลังจากวันที่เราส่งบิลขนส่งให้นะคะ ประมาณ 1-3 วันนะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยแบรนด์เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ แบรนด์เยอะมากนะคะ สังเกตเลยนะคะ แบรนด์เยอะจริงๆค่ะ ลูกค้าจ๋าใครชอบงานแบรนด์เมกาพลาดไม่ได้นะคะสำหรับยีนแต่งขาดของเรานะคะ
อีเกิลค่ะ
สวยๆยั่วๆกันเลยทีเดียว
โอ้ย American Eagle ค่ะ
ปาด Eagle มาอีกแล้ว
ใช่ Eagle มาอีกแล้ว
Eagle มาอีกแล้วเนี่ยพี่ชอบสีแบบเนี้ยสีอ่อนอะสวยอะอันนี้เป็น forever เป็น forever
แล้วก็ไป match กับเสื้อแบบ เสื้อสีดำเสื้อสีเข้มๆได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่า
อ่ะได้ ขาวๆก็ได้นะ
ตัวไหนที่แบบ อ่ะ
เสื้อขาวๆก็ได้
ใช่ค่ะ
น่ารักมากค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยเลยนะโอ้นาวีมาอีกแล้ว
อ่า
ป๊าดแบรนด์ เยอะมากค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากนะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครชอบแต่งขาด ใครชอบงานแฟชั่น ใครแบบว่าอยากเป็นสาวเซ็กซี่นะใส่ขายาวก็เซ็กซี่ได้นะ
ได้
ใส่เป็นแต่งขาดนะคะลูกค้าจ๋าเซ็กซี่ได้เหมือนกันนะคะแนะนำเลยหมวดนี้
ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ชอบแบบหมวดแต่งขาดอยู่แล้วแต่แบบอยากได้ขาดเพิ่มก็เอาไปตัดเพิ่มได้นะเอาไปตัดเพิ่ม
อ่ะได้ ใช่ค่ะบางตัวจะขาดน้อยไปนิดนึงไม่ถูกใจลูกค้าก็ตัดเพิ่มได้นะคะลูกค้าจะ
ไม่เพียงพอ
American Eagle มาอีกแล้วป๊าดแบรนด์คือแบรนด์เยอะจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ มาเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะคะ สีสวยสไตล์สวยนะคะ ลูกค้ากระสอบนี้ผ้ามันสะอาดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะใจดีเราจะให้ลูกค้ารีวิวให้ลูกค้าดูทุกตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋าใครที่ดูไลฟ์สดอยู่หรือว่าอยากกลับไปดูย้อนหลังก็ได้นับตามย้อนหลังเลยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปทุกตัวกันเลย
ลูกค้าจะสามารถนับตามเราได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้นะคะ หมวดนี้นะคะ เราใจดีรีวิวให้ลูกค้าดูครบทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ทุกตัวตามที่รีวิวได้เลยนับตามได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ F กระสอบนี้ก็ได้ตามนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทค่ะลูกค้าค่ะได้ครบที่เรารีวิวแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าไซส์เล็กไซส์ใหญ่
มีมา
มีมาหมดใช่ค่ะขาเล็กขาน้อยนะคะมีมาหมดนะคะ
ก็มีมาค่ะ
ขาแบบว่าขาดงขาเดฟกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะค่ะมาในนี้หมดเอวสูงเอวต่ำนะคะมีมาหมดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นแบบตัวยืดๆก็มีนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็นแบบผ้าที่แบบผ้ายีนที่มันไม่ยืดก็ได้นะคะมีมา
มีมาหมดนะคะ มีมาหมดนะคะเบอร์
อ่ะมีมา
เมื่อกี้เจอเป็น Abercrombie ไปด้วยนะคะป๊าดแบรนด์หลากหลายมากนะคะ
แบรนด์เยอะมากนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเรารีวิวให้ดูกันทุกตัวเลยจริงๆค่ะหมดแล้วค่ะลูกค้าจากคนละตัวสุดท้ายคนละตัวสุดท้ายก็ยังเป็น American Eagle ค่ะลูกค้าจ๋ายังเป็น American Eagle นะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงยีนหญิงแต่งขาดค่ะ เป็นงานเมกาล็อต SP น้ำหนัก 45 กิโลราคา 5,500 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ 95-100 ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 55 บาท เป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัท BUC ค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ